มาเลยมาเลยมารวมไว้หมดเลยนะรวมไว้หมดเลย
ติดคุกเยอะพวกมันอ่ะ
อยู่ข้างล่างปะวะ
ต้นอากินะนะ
การเอง
กำลังมา
อี
กสี่อยู่เยอะมากลากมาเลย
น่าจะลดแรงนะเต๋
จริงไปโถมมันให้ปิดเคสเลยก็ได้นะ
สามล้าน
เราเยอะ
ไม่ไหวไหวไหวเคสไม่ต้องก็ได้มึงจะเอาปะล่ะถ้ามึงจะเอามึงก็มาอยู่ในเมืองนี่แหละอยู่ในเมืองอ่ะมึงเข้ามา standby ในเมืองดิ
มาแล้วมามา
ตามผมมาสี่คันตามผมมาสี่คัน
จบดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
พี่ช่วยพี่หานวะพี่หาน
ช่วยหานก่อน
เคสเราอะ
เคสเราเนี่ยเก้าแมนนานแล้วนานแล้วนี่เคสเรามันนี่
ไม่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 ไอ้เซิร์คมาไฟใหญ่ก่อนไอ้เซิร์คมาไฟใหญ่ก่อนเดี๋ยวเคสกูจะการ
สีดำสีดำเนี่ยไล่มาเลย
เพื่อนเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนหน่อยเพื่อนเราอยู่บ้าน
พี่
เจอเคสลุงเจอเคสลุง
โอเคโอเค
พวกมัน
เทสลาเทสลาเทสลาก
ลับมา
พวกมัน
ไหน
บัมบัมอยู่เนี่ย
พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟเพิ่มหมดเลยพี่
โอเค
บัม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 ดับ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 
สวยมึงลงยิงมาแล้ว
พวก ผมเมื่อกี้
เพื่อนมันพี่เพื่อนมันตามเพื่อนเรามา
ชนะแล้วลุงชนะแล้วชนะ
โอเคโอเคโอเคกูไปช่วยเพื่อนนะ
พวกมัน
พี่หาน่ะหนีไปไหนละ
อยู่เขาไว้วูดอยู่เขาไว้วูดกำลังกำลังกันนี่นะกำลังจะเหินลงไปตรงคอกหมูนะ
ไอหาน
ล่านั่งสอง
ไอหานโดนปะ
ผมผมรอข้างล่างไม่โดนไม่โดนยังรอดอยู่
เมื่อกี้ที่ขับขึ้นมาเป็นพวกอะพวกมันใช่
ต้นอากินะ
มันหมดเลยแต่แกมันขับไล่พี่หานมา
เอาเหรอเออก็ตามไปดิกูไม่รู้กูงงไอ้เหี้ยมันสีดำเหมือนกัน
ขึ้นไปไววูดแล้วพี่ไอ้ญาติ
ไว้วูดไว้วูด
มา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 เติมนี่แต่มันเยอะนะเว้ยเออแต่
บอกหน่อยพี่หาน
ได้มึงเชื่อกู
พี่พี่เข้าเมืองแล้วรอ
พี่หานไม่เออแล้วพี่
พี่อยู่ในเมืองแล้วรอเรา
ตามทางกินะนะเวทตามทางกินะไปเลยพี่ไหลไหลยาวไปเลยกบมันเขียวดำมาเขียว
เราอยู่ไววูดกันเนี่ยเอ้ยมึง
พวกมันสี่ห้าคนนั่นน่ะ
ข้างหลัง
พวกมันสี่ห้าคันเลย
แท็กมันขึ้นแล้วเนี่ยทาขึ้น
ไม่ไม่ไม่ตอนเนี้ยมั่วตอนเนี้ยตอนเนี้ยมั่วมารวมจุดอากินะจุดเริ่มต้นอากินะมารวมจุดเริ่มต้นอากินะ
มารวม เลยมั่วเออมาดิ
มามามาจุดเริ่มต้นอากินะ
ยืดจัดเลย
จุดเริ่มต้นอากินะมึงขับหนีกันไปไหนเมื่อกี้นี่กูเรียกจุดจุดเริ่มต้นอากินะน้อง
ผมน่าจะใกล้
ไปโผล่ไว้วูดได้ไงวะเมื่อกี้
อย่างเดียวเลย
อุ้มหลังผมนานปะล่ะ
เมื่อกี้ตะกี้ไปหานะก็สวนมาพี่แล้วแล้วแล้วมันอ่ะพุ่งมาเต็มเลยแล้วพวกผมก็ไล่ไปถึงไฟบุกพี่มาเลยนัวตรงนั้น
เราอยู่ทางเรื่องอากินะแล้วมึงจะไปไววูดทำไม
ไม่มันมันเลี้ยวซ้ายเหินไปก็เสาไวบูดแล้วพี่
อันลากมาไง
ก็มันลากมาจากหัวใจแล้วมันจะไปโผล่ไววูดได้ยังไง
พี่มันมันลากมาจากแยกแยกเวทีเนี่ย
พี่ปางพี่ปางพี่ปาง
อย่าทะเลาะอย่าทะเลาะกันไปมามาอย่าทะเลาะกัน
ไม่เวลามึงมึงมึงลากมามึงก็ลากมาทางตรงๆนี่มึงจะอ้อมทำเหี้ยอะไรล่ะ
พี่เห็นรถ
เพื่อนมาอยู่
พี่เห็นรถที่ชนกันเมื่อกี้ไหมอันนั้นคือพวกมันนะพี่เมื่อกี้ที่อยู่ตรงจุดเริ่มต้นเราเนี่ย
เดี๋ยวผมลากขึ้นขึ้นไปจุดเริ่มต้นเลย
พวกมันเต็มเลยนะในเมืองตอนเนี้ยมันเนียนกับกูเนียนกับมันอยู่
ไม่ได้สปอร์ตหรอว่ารถไล่ตามคุณถามนะ
สปอร์ต
กูเนียนกูเนียนกับมันอยู่นะน้องได้ยินพี่ป้ามันอยู่มันอยู่สภาเอ้ยมันอยู่ทีซีมันอยู่ทีซีน้อง
ไปดิไปดิมูไปดีดีดิมูไปดีดีดิเอามาเอามาเอามา
ผมหนึ่งนาทีเอาคุกไปก่อนเลย
เอ้า ไอ้เบนวันมึงอุ้มนี้มึงให้เพื่อนอุ้มนี้มามาหน้าทีซีมาหน้าทีซีคนที่เหลือ
มันขับกบไปไหนแล้ววะ
เลยมาเลยมาเลย
รถกบนะรถกบดำนะรถกบสีดำนะรถกบสีดำนะ
ตอนนี้เพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ไหนผมโดนไล่แล้ว
กบสีชมพูกบสีชมพู
ญาติมาไล่แล้ว
พี่เซิร์ฟ
อาตีอาตีมากอาตีนี่ทหาร
ไปไปรวมกันเลยตีกันไปตีกันไปรวมไปรวม
รถไล่ตามคุณหารถไล่ตาม
สามสี่คันน่ะกบสองคันแล้วก็รถ
แยกนะสี่แยกนะทหาร
กูดึงตำรวจที่อยู่นะ
ไปเอาไปเอาตรงนั้นไม่ไฟแน่ไม่ไฟแน่
ผมโดนชนผมโดนชนอยู่ใหญ่เหินใหญ่เหินใหญ่เหินใหญ่
ใหญ่ไปดิไปดิไปดิเหินใหญ่ข้างหน้าเราเนี่ยใกล้
ใต้โรงพยาบาลใต้โรงพยาบาล
เจอแล้ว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 ใต้โรงพยาบาลเห็นแล้ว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 หันมาแล้ว
ใต้โรงพยาบาลอยู่
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไปไป
เยอะหมดเลยเซิร์ฟเยอะหมดเยอะเต็มเต็มมา
เยอะเหมือนกัน
เพื่อนเรา
มึงเอาญาตินะมึงเอาญาติก่อนมึงเอาญาติมาก่อน
ผ่านนะรถรถผมจะพังนะรถผมจะพังนะ
ชมพูเนี่ย
เอาเอา
จะเหนื่อยรถไฟจะเหนื่อยรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงรอเล่นกับมันตอนมันลง
ตกไม่เป็นไร
รถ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 
ไอ้ก็
อย่าบัมเพื่อนมันยิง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 มันเอามันเอามัน
มารถผมนะ
ฟังกู
ซิลิสโอซิลิส
ว่าอย่ารู้ว่า
ไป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 
กูแตกกูแตกกูแตกซีกูแตกซี
พี่อ่านไป
พี่มาดีอยู่ไหนพี่มาดีพี่มาดีอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
กบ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 เบสกบเบส
ยิงมันยิงมัน
ไปแล้วสีลงสีเหลืองพี่ขึ้นได้หมดเลย
พี่คันไหนก็ได้พี่หันขึ้นไปก่อน
เอาดิเอาดิ
ไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้ฆ่ามันได้
จุบแล้วตามหน่อยตามหน่อยจุบ
ไม่มึงลงบวกเลยเฮ้ยมึงลงบวกดิไอ้บนรถน่ะ
ลงลงสวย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 
มาเลยพี่ตามลงมาพี่ตามเป็นสนาม
เล่นไฟใหญ่เป็น
ลงไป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 
แต่เป๊ปฮาคีอยู่ที่มึงนะน้องเป๊ปเป๊ป
พี่อยู่ครับพี่อยู่ครับ
ไอ้ไม้นะ
เหมือนเดิมเบสไล่ยิงพวกมันกูชุบเพื่อนเอง
ไปพี่เดี๋ยวผมขึ้นรถแป๊บ
ด้วยนะเว้ย
ไปขึ้นรถ
อีตัวไหนมันปากดี อีตัวไหนมันปากดี อีตัวไหนมันมีเสียง อีตัวไหนมันมีเสียง
ไงเนี่ยเนี่ยเจ๊เนี่ยเนี่ยเจ๊เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงมึงแทงมาที่เจ๊เนี่ย
พี่ผมขึ้นรถไม่ได้พี่
พี่เจ๊
ตีกลางไฟพี่ตีกลางวงไฟพี่ตีกลางวงไฟ
ผมขึ้นรถไม่ได้
ไว้พี่
ไหนมันมีเสียงวะ อีตัวไหนมันมีเสียงวะไอ้เหี้ย
ดูหน้าที่
ปากไปไหนวะ ปากไปไหน ปากไปไหนเฮ้ยปากไปไหน ปากไปไหน เงียบแล้วเหรอ เงียบแล้วเหรอ ไม่มีเสียงแล้วเหรอ ไม่มีเสียงแล้วเหรอ ไม่มีเสียงเหรอมึง ไม่มีเสียงเหรอมึง
เฮ้ยกินยากัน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 ได้หมด
เปลี่ยนพี่หน่อยเปลี่ยน
กินยากัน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 ฮาคีนี่ฮาคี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 
มีเสียงเหรอมึง มีเสียงเหรอมึง จะหมดอยู่แล้วไอ้โง่ไม่แหกตาดูเหรอ
ไอ้บัตรขึ้นรถได้ยัง
อยู่อยู่
ห่อไปห่อไปได้ห่อห่อไปได้ห่อ
ห่อห่อได้ห่อ
พี่ตีพี่ตีผมลงไปห่อพี่
มาแล้ว
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ไม่ต้องลงไปหออย่าพึ่งลงไปเจ้าหน้าที่
ยัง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 
ไม่ไม่เดี๋ยวผมช่วยยิงพี่ตีเดี๋ยว
เป็นหน้าที่เพื่อน
เดี๋ยวผมช่วยยิงเดี๋ยวผมช่วยยิง
อย่าให้มันเข้ามาห่อรีบๆออกไปเลยห่อรีบๆออกไปเลยอย่าให้มันเข้ามาห่อรีบๆออกไป
โอ้ยเหี้ย
โดนจับนอกวงเยอะโดนจับนอกวงเยอะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่ะ
หมายถึงพวกมันพี่พวกมันพวกมันโดนจับเยอะ
เอาเวลาคุกมาช่วยเพื่อนไง
ไม่มึงรีบห่อแล้วออกไปดิมึงรีบห่อแล้วออกไปไปบอกเพื่อนก่อนแปลศพแปลศพเดี๋ยวพวกกูจัดการเองแปลศพ
อย่าให้มันแย่งศพดิอย่าให้มันแย่งศพ
แตกจากตันแตกแตกจากตัน
อย่ามันแย่งศพ
ได้พวกเราใครถือศพอยู่แตกจากตันนี้
ตบมือ
แตกจากตันแตกจากตันแตกจากตัน
เขียว
เตอร์บีเค
มามามา
ไปไปมามันมาอีก
มันย่างศพได้มันย่างศพได้
ฮาเกียนะเพื่อนเล่นกันเองนะในฮาเกีย
มึงขับรถไปรับเพื่อนนี่นะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ไอ้นี่วะ
ศพตรงรถโอคลิปข้างหลังข้างหลังมีศพหนึ่ง
เล่นขอบวงไม่เก่งนี่หว่าแม่งเล่นขอบวงเลยเหี้ย
ร้องคุยอะไรอ่ะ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 ร้องอย่างเดียวเลยอ่ะเนี่ยร้องอ่ะเนี่ยร้องอ่ะ
ไปแล้ว
เนี่ยร้องอย่างเดียวเลยอ่ะร้องอย่างเดียวเลยอ่ะอุ้ยร้องอย่างเดียวเลยอ่ะร้องจัดร้องจัดอูแบอูแบ
ไปก็ได้เดี๋ยวไม่พันใบยังได้
ไอ้เหี้ยร้องจัดไอ้เหี้ยร้องร้องว่าตำรวจช่วยพวกกูเหรอไอ้ตำรวจช่วยกูป้าตำรวจช่วยพวกกูป้ากูบอกมาดิตำรวจช่วยพวกกูป้าไอ้สัตว์มึงร้องเลยอ่ะไอ้เหี้ยร้องใหญ่เลยสัตว์ตำรวจช่วยกูป้าตำรวจช่วยป้าไอ้เหี้ย
แม่งโคตรไก่ต๊อกอ่ะเหี้ย
อยู่ไหนเพื่อนบ้านอยู่ไหนตอนกลับบ้าน
ให้ให้ให้
โดนเติ้งให้โดนเติ้ง
ห่อไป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 
ว่าเข้าคอนเซ็ปต์นะเวท
ไม่ได้ก็เปมาเพื่อนเล่นกันง่าย
ไม่ได้ก็เปไปเลยไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมึงมึงมึงเอามันต่อด้วยมึงเอามันต่อด้วยมึงตีมันต่อด้วยดึงตำรวจไว้มึงดึงตำรวจไว้มึงดึงตำรวจไว้เดี๋ยวเอามันต่อเอามันต่อเอามันต่อตรงเนี้ย
ความวุ่นวายเลยดิ
เออเนี่ยเดี๋ยวเอาตำรวจต่อ
เยอะจัดเลย
เดี๋ยวตำรวจต่อเออเนี่ยเอามันต่อห่อไปดิมึงไม่ห่อไปอ่ะห่อไปแล้วใช่ปะ
ไปแล้ว
โดนเมลอนไล่นะสองล้อละมันให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้คมจัด
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยสุดนะไอ้เมลอนอยู่บ้านเรา
แรลลี่ไปห้อง
มันไล่สองคันนะพี่
ต่อต่อมันโดนจับไปเลย
โดนไล่โดนไล่โดนไล่หัวใจสองคันพวกมันนะญาตินะ
ชิโร่ชิโร่พูดหน่อยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
พี่อยู่ของคุณพี่ไอ้เมลอนไม่ให้คมพี่ตีไม่ต้องมาให้คมจัด
ไม่กูจะไปช่วยกูยิงเมลอนให้
อยู่บ้านเราพี่ขอบ้านเราเลยขอบ้าน
เกมนะรถไม่ไหว
ผมได้รถแล้วผมได้รถ
แล้วครับเก็บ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 แล้วครับ
อยู่ประมาณสองคันนะญาตินะมันมาคันที่สาม
เกมทีซีเก่านะครับนะเกม
ไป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 พวกเราไปพวกเราไปพวกเราไปตามมัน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 
ลงสุดเลย
ไปไป
หัวใจนะสี่คันนะ ญาติมันสี่คันนะ
ซุนเนี่ยไปอยู่บ้านของซุนนะบ้านของซุนเนี่ย
อยู่บนเขาเลยพี่ตีอยู่บนเขาเลยพี่ชาย
ร้านหัวใจไอ้เหี้ยมาช่วยกูหน่อยเน่ง่ายๆเลย
พาหน่อยเซิร์ฟเซิร์ฟ
ร้านหัวใจไอ้เหี้ยร้านหัวใจอ่ะไอ้เหี้ย
คือเกม
มาแล้วเนี่ยพี่ผมมาแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอ
มึงเห็นกูไหมเนี่ย
แล้ว
ตีผมแตก
มันบังกูลอยเป็น
เออเออมึง
ไอ้เหี้ย
ไปไหนเนี่ย
กูเข้ามุมแล้วนะ
เหี้ยมึงเจอไล่เยอะจังวะ
พี่เอ็นรอดมันเอาให้คมจัดอ่ะพี่
กินละคำยาพี่กิน
มึงเนี่ยมึงกินยา
มึงบัมให้หน่อยมึงบัมให้หน่อยมึงบัมให้พังหมดเลย
ไป โอเคเลยไปโอเคเลยอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ใช่ครับโดนญาติโดนญาติไล่สี่คันห้าคัน
หัวใจเหรอไปไปไป
เอาหัวใจเลย
เขาเขินแล้วพี่
พูดต่อดิต้า
ไปหมดเลยไปหมดเลยไปหมดเลย
กูจะกูจะกูจะไปถนนหลักนะกูจะลงถนนหลักตรงปั๊มหัวใจนะกูจะรอ
มาร้านหัวใจเลยร้านหัวใจเลย
มากูมาตรงหัวใจแล้วมาตรงหัวใจแล้ว
มาเลยศพมาเลย
ไม่มีใครแย่ง
ไปกำลังไปกำลังไป
ครับว่าไงครับ
เลยด่วนเลยด่วนเลย
ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
ครับมีอะไรครับ
ปั๊มหัวใจตรงถนนเลยผมรอให้ตรงถนน
ตอนนี้ เจ เค ใส่ชุดคลุมหัวอยู่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทาง ที ซี ยังไม่ให้ใช้ในการเล่น story นะครับ
เพราะ
เอ่อตอนนี้ใช้ได้แค่สูทกับ hood ปกติครับ
ผมถามเนี่ยครับเพราะเหตุผลครับต้องการเหตุผลครับไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้อยากรู้ว่าทำไมถึงได้แค่นั้นขอเหตุผลครับ
บูมพี่บูมลุงลุงแม็กเขาถามว่าขอเหตุผลนะพี่จะเห็นแบบเอ่อชุดไอ้ยังไงดีอะอืมจะอธิบายเป็นคำพูดไงดีอะเดี๋ยวพี่บูมโทรไปครับพี่ลุง
ครับ
ไอ้ที่นี่สวยพี่ชุบแล้วชุบแล้วชิวชิวชิวชุบแล้ว
ไม่จัดแล้วต้องเคยไม่จัดเลยได้เดือไร
ไอ้เหี้ยนี่ร้องป่ะไอ้เหี้ยนี่ร้องอีกป่ะไอ้เหี้ยนี่ร้องอีกป่ะไอ้สัสมึงร้องอีกเปล่าไอ้เหี้ยมึงร้องอีกเปล่าไอ้สัส
แกงมาดูไว้ว่าแกงมัน
ไอ้เหี้ย
มันมามาอีกหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยห่อไปห่อไปห่อไป
บอกแล้วว่าแกงมันเป็นเสือแกงมัน
ไปห่อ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 
เอ้ยห่อมันดิน้อง
ไปห่อไปห่อไปห่อดิเฮ้ย
ห่อดิใครมีห่อปะเนี่ย
ตำรวจมาเดี๋ยวกูยิงตำรวจให้ไปดิห่อยังเซิร์ก
คาสิโน
จอดตรงกลางเลยเดี๋ยวผมลงไป
ฮัลโหลครับ
ครับ
อ่ะคือในส่วนของเมื่อกี้น่าน้องน่าจะโทรไปเรื่องชุดแฟชั่นถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ไม่ครับผม
ไอเรื่องของชุดอะครับ ที่ว่าชุดแฟชั่นอะมันเกิดจากนี้ครับ คือชุดแฟชั่นอะมันลงในเมืองเยอะ แล้วทีเนี้ยมันบางทีอะชุดมันคล้ายกับชุดที่มันเป็นชุดปกติอยู่แล้ว เราเลยอยากให้มันดูเป็นทางการนิดนึงก็เลยบังคับสามชุด แต่ทีเนี้ยถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาโอเค
ไม่ผมผิดกฎหรือเปล่าผมถามว่าผมผิดกฎหรือเปล่าผมผิดกฎของ ที ซี ป่ะแค่นั้นเลยครับแค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
ไม่ไม่แต่ผมอยากให้ให้มันเป็นเป็นในทิศทางเดียวกันดีกว่าประมาณ
ไม่ต้องการครับถ้าผมไม่ผิดกฎก็คือผมไม่เปลี่ยนครับแค่นั้นเลยครับนอกจาก ที ซี ออกกฎมาให้ชัดเจนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ถ้าผมผิดกฎผมเปลี่ยนถ้าไม่ผิดกฎผมไม่เปลี่ยนครับ
อ่าโอเคได้ครับ
ได้ครับผมครับทำไมขอกูต้องให้วะไอ้เหี้ยหรือเปล่าปะทำไมขอกูต้องให้ถูกต้องปะกูขอมึงห้าสิบใบมึงยังไม่ให้เลยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไล่อยู่ตรงตรงที่เราบวกกันเมื่อกี้เนี่ยกูไล่อยู่ที่ตรงนี้เราบวกกันอ่ะเซิร์คเซิร์คกูไล่อยู่ที่บวกกันอ่ะมันแตกยางนึงสองยางแล้ว
มันหมด
เฮ้ยมีใครอยู่ปะเพื่อนเราหายไปไหนวะ
ผมอุ้มอยู่นะ
ไม่รู้ทันไปจากบ้านหัวใจ
คาสิโนคาสิโนมันพี่
เฮ้ยมึงมาตรงกูมึงมาตรงกูตรงโรงพยาบาลตรงโรงพยาบาลที่เราบวกกันเมื่อกี้นี่เลยจุก
ผมไม่มีรถลงผมผม
ลุงฟังหัวลุงฟังหัวพวกนี้ไม่มีรถสี่คนลุงถ้าลุงจะมาช่วยลุงก็ต้องมาช่วยมันตอนนี้ถ้าลุงไม่มาช่วยก็คือไม่ช่วยไม่ได้แล้ว
ไม่กูจะบวกแล้วกูจะบวกแล้วแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรรถหายอ่ะ
เออมันรถตกน้ำ
ใครชนลงน้ำรถลงรถรถลงผมนะรถลงลงน้ำเนี่ย
กูได้แล้วกูได้แล้วเพื่อนกูโอ้ยไม่ใช่เพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรกูโดนกูโดนกูโดน
เลยก็ไม่ใช่เพื่อนมากลับมา
ลุงอยู่ไหนผมมาแล้วเนี่ย
ตรงโรงพยาบาลตรงโรงพยาบาล highway highway ลงข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะที่บูธยาวที่เทสเมืองอ่ะที่แข่งรถอ่ะ
น้ำมันในบ้านแกง
ทางยาวแข่งรถอ่ะตรงสะพานอ่ะ
ได้ได้
รี่เติมทำอะไรได้ไม่ไม่เหมือนแข่ง
ทิ้งมาหน่อยดิ
ผมไม่รู้จุดลุงอ่ะ
ตรงโรงพยาบาลเลยพิงด้านล่างโรงพยาบาลเลยด้านล่างโรงพยาบาลเลยครับพิง
เดี๋ยวเห็นเนี่ย
พิงล่างโรงพยาบาลเลย
ใช่ปะ
ใช่ล่างโรงพยาบาลเลยพิง
ลุงพอแล้วลุงทุกอย่างอยู่แบบนี้ลุงพอแล้วลุงขับออกมา
ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
ออก
ต้องเล่น
ลุงไม่เหลือเพื่อนเล่นแล้วมันมีกุ๊กใจ
กูเล่น
ผมมาละอากันมาลุงแต่ลุงมาช่วยหน่อยดิไฮเวย์
ยิงช่วยมันดิยิงช่วยเลยคาสิโน
ไฮเวย์โรงพยาบาลมาช่วยหน่อย
มันบั๊กอะเติมน้ำมันไม่ได้ทำไง
ไอ้บัสต้องซื้อน้ำมันนะต้องซื้อถังนะผมก็เป็นนี่เป็นทางเซิร์ฟอะตอนนี้
มันไม่ขึ้นใช่ปะ
กูก็เป็นกู
ไม่ขึ้นเลยต้องซื้อถังต้องซื้อถังเติมตอนเนี้ย
ฮะ
ต้องซื้อถังเติมเพื่อน
นี่กู
คาสิโนโดนโดนโดนมันเยอะนะ
คนใครขอโทษครับ
มึงมายิงมันต่อสิมึงจะชนกูหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เจ๊กบชมพูอ่ะโทษทีนะใครว่าเพื่อนเราปะวะ
มึงยิงมันดิยิงมันได้ปะ
ทีโนพวกมันเยอะ
ทำไงอ่ะไอ้เหี้ยคนมี story ทำไง
ถังนี่ช่วงฉุกเฉินซื้อถังก่อน
ไปซื้อถังเลยนะ
เออต้องกด G ซื้อถังเพื่อนไม่งั้นทำอะไรไม่ได้มันเติมได้ก็ถังแล้วตอนนี้ อยู่ๆก็บั๊กเว้ยบั๊กแบบอยู่ๆก็บั๊กเลย
ถ้ารถไฟฟ้ากูชิลได้ไอ้เหี้ยทั้งนั้นอะ
ไม่ใช่ใช่แล้ว
ปืนเราหรือปืนมันวะ
หรือเรา
ตำรวจไล่นะพี่ในเมือง
มันตายปะมันวาร์ปปะตัวมันวาร์ป
ตัวมันหายไปไหนมันตายปะ
น่าตายปะมองไม่เห็นตัวมันอะ ตัวมันกระพริบอะพี่เห็นปะ
พี่ผมผมเคลียร์ผมเคลียร์เรื่องเคสอยู่นะแป๊บนึง
อ๋อ
คนในวอลโคตรน้อยเลย
มีมีใครมารับได้ไหมผมดำน้ำหนีมันอยู่เนี่ยโอ้ไม่ได้ละมันอุ้มละ
ไม่เห็นมันว่ะอ๋อคุกคุกพิงพิง
น่าจะเวลาคุกแหละ
โอเค
เมื่อกี้มือปืนมันหรือมือปืน
ไม่แล้วพวกไอ้จุกหายไปไหนโดนอุ้มเหรอ
ผมเกมแล้วรถผมดับนะ
ไอ้ตำรวจเขาโคเคนนะ
พวกไอ้จุกหายไปไหนอะ
คนหายเยอะมากเลย
หายไปไหนวะ
แน่เลยวะ
มันโดนอะไรไม่ไม่บอกกันสักคนด้วยนะ
ตรงสเตเดียมอะ
บอก กูก็บอกอยู่
ไม่มันนั่งรถสี่เหรอมันเล่นนั่งรถสี่กันเหรอพวกมันอะ
มัน มันไม่ได้นั่งรถสี่มันโดนรถชนรถเป็นรถล่วงสามคัน
ก็โดนกระทืบต่อ
ไม่ใช่มันวิ่งขึ้นไปแล้วไอ้พวกกรุ๊ปใหญ่มันมาเจอมันพอดี
นี่ไง
มันไม่ได้นะเติมน้ำมันไม่ได้นะ
เราเยอะกว่าเราอุ้มมันแน่เลยตอนเนี้ย
เออกูว่ากันแหละ
เราชนะไฟแท้
แสดงว่าหลุดเป็นสิบคนเลยเหรอวะ เราชนะมันนะเมื่อกี้เนี่ย
เยอะไอเวทไอเวทอีกไอเวทไอเวทไอออนอีกหลุดหลุดหมดแยกไฟหลุดหมด
อะไรวะงงว่ะ
โดนอีกแล้วเพื่อนโดนอีกตรงตรงตรงคาสิโนมาช่วยหน่อย
มันยังวิ่งอยู่เหรอหรือว่ามันโดนชน
ตายคาสิโน
ไม่ใครขับผ่านกูรถกบอ่ะ พวกมันใช่ปะ แต่มันขับผ่านกูอ่ะ เราอุ้มมันเยอะนะเว้ย
คาสิโน
งง
ยังยังอยู่คาสิโนอยู่ปะ
นี่อยู่ในวอลนี่คืออุ้มหมดเลยใช่ไหมทุกคนเลยเนาะ
ใช่
หมดเลยเหรอ